สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
มุมของ True เองเนี่ยนะครับ
True 5G และ TPN จับมือแถลงข่าวการจัดการประกวด MUT 2021
นะครับ แล้วก็ Power
พชร์ อานนท์เคลียร์ข่าวนิมนต์พระมหาไพรวัลย์ร่วมแสดงหนัง
มาเจาะลึกการทำงานของ 3 ผู้บริหารค่ายเพลงหน้าใหม่มาแรง
โปสเตอร์เผยชื่อเพลงในอัลบั้มลลิสายัง fierce ไม่หยุด
Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings รั้งแชมป์หนังทำเงิน
I love every single how I love your.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไม
ไม่รู้ว่าใครจะพูดกันก่อนสวัสดีพี่ปุ่นด้วยนะครับ
สวัสดีพันด้วยครับผมสวัสดีนะ
อยู่ไกลกันก็แบบนี้นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามเราผ่านทาง True V Room อยู่นะตอนนี้ก็ผ่านทางช่องของ True Insight ของเรานะครับเหมือนเดิมเลยเอาข่าวบันเทิงมาเสิร์ฟให้ค่ำๆเย็นๆแบบนี้นะครับพี่ปุ่นมีข่าวอะไรมาฝากบ้างฮะวันนี้
โอ้วันนี้มีข่าวหลากหลายเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องแรกในวันนี้นะฮะเป็นการจับมือกันระหว่าง True 5G แล้วก็ TPN นะครับในการประกวด MUT 2021 นั่นเองซึ่งวันนี้มีการจัดงานแถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วละครับ True 5G และ TPN นะครับแถลงข่าวการจัดการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี 2564 ครับในรูปแบบ Virtual Production by True 5G งานนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะครับหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมาร่วมงาน ด้านผู้อำนวยการกองประกวดอย่างคุณปุ้ยปิยพรครับเผยถึงการจัดการประกวดภายใต้แนวคิด Power of Passion หรือสตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะเพื่อหาสาวงามตัวแทนประเทศไทยในปีนี้นั่นเองครับ
สวัสดีนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นักข่าวทุกท่าน สปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะ และก็ที่สำคัญแฟนคลับของพวกเราทุกคน ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นเช่นไร จะขนาดไหนก็ตาม เราก็สามารถจัดงานได้ โดยเรามีแพลตฟอร์มของดิจิทัลที่แข็งแกร่งมากนำทัพโดย True 5G นะคะ มันจะทำให้เราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พี่ปุ้ยอยู่ห้องหนึ่งคุณพีเคอยู่ห้องหนึ่งเราอยู่ที่ไหนในโลกนี้ แต่เราจะไม่ห่างไกลจากกันเลย เรายังคงสามารถจัดงานจัดกิจกรรม ส่งมอบความสุขด้วยกันได้ด้วย Virtual Production ที่ทรงคุณภาพของ True 5G นะคะ
Keyword ที่จะเป็นธีมของปีนี้พี่ปุ้ยครับคืออะไร
ธีมการประกวดในปีนี้นะคะ พี่ปุ้ยเลยคิดขึ้นมากับทีมงานว่า เราจะต้องสร้างพลังของเราขึ้นมาค่ะ เราต้องสร้างพลังแห่งความมุ่งมั่น พลังแห่งความปรารถนาที่จะต้องฝ่าฟันและรอดมันไปให้ได้ธีมในปีนี้จึงเป็น Power of Passion ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับ MUT 2021 ครับยังเอาใจแฟนนางงามแบบสุดๆเลยครับด้วยการนำเสนอในรูปแบบ Reality ทั้งหมด 8 EP ผ่านทาง True ID นั่นเอง เริ่มออกอากาศ EP แรกนะครับในวันที่ 23 กันยายนนี้ครับ เอาละแฟนนางงามก็เตรียมติดตามได้เลยนะฮะแล้วก็เชียร์เหล่าสาวงามที่คุณชื่นชอบได้เลยครับผม
ติดตามเลยนะครับมีแบบ Exclusive แบบนี้ด้วยมีหลายตอนให้ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการฟ้องร้องกันหน่อยแล้วกันนะฮะเห็นคุณปุ๊กลุกเนี่ยคือมีการไลฟ์แล้วก็ เอาสินค้าที่เป็นสมุนไพรเนี่ยนะฮะเอามาไลฟ์ขายแล้วก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาอาจจะถูกการฟ้องร้องเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราวเรื่องนี้กันดูนะครับ คือต้องบอกว่าบริษัทนำเข้าสมุนไพรเนี่ยเขาได้ทำการแจ้ง ดำเนินคดีปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็นาราเครปกระเทยนะฮะสองคนนี้ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่ามีการไลฟ์ขายสมุนไพรที่ไม่ถูกต้องครับซึ่งคุณปุ๊กลุกเองนะฮะก็ได้อัดคลิปวิดีโอโฆษณาผ่าน Instagram ส่วนตัวเสนอขายยาสมุนไพรโดยผู้บริโภคได้ขอให้บริษัทเนี่ย ช่วยตรวจสอบจึงได้ทำการสั่งซื้อยาสมุนไพรจำนวน1กล่องราคา350 บาทผ่านทางสื่อออนไลน์ที่ปุ๊กลุกเนี่ยนะฮะเป็นคนแจ้ง ภายหลังได้ตรวจสอบนะฮะหลังจากที่บริษัทนี้ซื้อไปนะฮะได้ตรวจสอบแล้วเพราะว่ายาดังกล่าวเนี่ยได้รับการรับรองจากทางอย.แต่ยังไม่ได้รับการอนุญาตในเรื่องของการโฆษณาขายยาทางสื่อออนไลน์ โดยเบื้องต้นเองนะครับก็เข้าข่ายผิดกฎหมายพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพ.ศ. 2562 มาตรา 17 วรรคแรกประกอบกับมาตรา 91 คือผู้ใดผลิตหรือนำเข้าหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 17 วรรค 1ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ คนต่อมานะฮะคุณนาราเครปกระเทยตามภาพนี้เลยนะครับก็พบพฤติกรรมการไลฟ์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเหมือนกันซึ่งทางบริษัทก็ได้ทำการสั่งซื้อเหมือนเดิมเลยนะฮะยาสมุนไพรดังกล่าวนี่แหละของคุณนาราผ่านทางไลน์ราคากล่องละ350 บาทแล้วก็ตรวจสอบปรากฏว่าเป็นยาปลอมครับไม่มีอย.รับรองซึ่งยาดังกล่าวเป็นอันตรายต่อชีวิตด้วยโดยเบื้องต้นเองนะครับก็เข้าข่ายความผิดตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพ.ศ. 2562 เกี่ยวข้องในการลักลอบนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมตามมาตรา 101 ต้องระวังโทษเนี่ยนะฮะจำคุกไม่เกิน 10 ปีปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทแต่ถ้าเป็นแค่ผู้ขายเท่านั้นมีโอกาสได้รับโทษสูงสุดคือตามมาตรา 102 จำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทโดยทางทีมข่าวติดต่อไปยังทั้งสองท่านนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ครับ สรุปง่ายๆแล้วกันนะฮะว่าก็มีลูกค้าบางคนไปบอกให้บริษัทเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อืม
ไปลองตรวจสอบดูว่า ผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสองคนนี้ นำมาไลฟ์ขายเนี่ย ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรพอบริษัทได้นำซื้อมาแล้วก็ไปตรวจสอบปุ๊บอ่ะก็เกิดเป็นเรื่องราวที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม อืมซึ่งต้องบอกว่าต้องระวังมากๆในการขายของออนไลน์โดยเฉพาะอะไรที่เราต้องมีการทานเข้าไปใช่ไหมเราจะเห็นได้จากหลายๆกรณีที่มีการเกิดขึ้นมีการฟ้องร้องกันนะครับคือมันต้องตรวจสอบข้อมูลดีๆซึ่งเราเป็นคนบริโภคเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมบางทีก็ต้องมีการเช็คว่าเฮ้ยมันถูกต้องตามกฎตามอะไรไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่นะครับก็ระวังด้วยรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะฮะที่บางทีเราก็รับสินค้ามาแล้วก็โพสต์ลงก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นได้นะครับ
อืม ครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับตลกชื่อดังอย่างคุณเหลือเฟือ มกจ๊กนะครับออกมาบอกว่าความจริงเนี่ยจากที่ไม่ได้มีการติดต่อกับน้องหยก มกจ๊กมากว่า 16 ปีนะครับไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกันแล้วก็ไม่มีอะไรผิดใจกันแล้วก็พร้อมจะชวนมาเล่นตลกด้วยกันด้วยแหละครับ นักแสดงตลกชื่อดังอย่างคุณเหลือเฟือ มกจ๊กนะฮะได้มีการเปิดใจเคลียร์กรณีไม่ได้ติดต่อน้องหยก มกจ๊กมานานร่วม 16 ปียืนยันนะครับว่าไม่ได้ผิดใจอะไรกันเนื่องจากน้องหยกตอนเด็กๆเนี่ยเขาไปอยู่กับพ่อซึ่งตนเองไม่รู้ว่าไปไหนไปทำอะไรนะครับมาเจอกันล่าสุดเนี่ยก็ตอนที่ออกรายการกันแล้วก็รู้เรื่องราวชีวิตลำบากของหลานพร้อมกับทุกคนเลยจากนี้ถ้าสถานการณ์ปกตินะครับก็อาจจะมีการชวนมาเล่นตลกหรือว่าชวนมาทำงานด้วยกันครับ
ในรอบ10กว่าปีเนี่ย16ปีเนี่ย พี่เจอหยกมันครั้งหนึ่งที่งานศพของคุณพ่อพี่อ่ะแต่ก็เจอแบบแวบๆอะไรเงี้ยด้วยลูกหลานเยอะคนมันเยอะแล้วก็มาเจออีกทีก็เมื่อวันก่อนที่ออกรายการไม่มีผิดใจอะไรคืออย่างตัวพี่เนี่ย บอกตรงว่าลูกน้องพี่เยอะมาก แล้วก็ชาวคณะเยอะมากเมื่อก่อนในยุคน้องหยกนะเราจะดูแลหลานของเราที่อยู่ในคณะเราก็คล้ายๆกันดูแลคล้ายๆกันไม่ดูเป็นความเหลื่อมล้ำอะไรมากมายจากลูกน้องจากชาวคณะแต่มันก็ไม่เหมือนยุคที่คาเฟ่ฟูงานเยอะๆสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็อีกใจหนึ่งเราก็คิดว่ามันคงสบายดีอยู่ คนไหนที่สบายดีอยู่อย่างเงี้ยเราพี่จะไม่ค่อยโทรหาแต่ไอ้คนไหนที่คิดว่ามันลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็จะโทรหามันแต่อย่างกรณีน้องหยกเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันไปลำบากยังไงมันไม่โทรหาเราไม่รู้ก็มีมันพูดในรายการวันนั้นแหละถึงรู้ว่าเอ้าเหรอเราก็ไม่รู้ว่ามันไปกับตอนที่มันไปกับพ่อมันอ่ะมันไปเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ไงมันยังดีนะน้องหยกมันยังดีมันยังตอนนั้นมันยังมีพ่อมีแม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ห่วงนะพี่ก็ห่วงทุกคนอ่ะลูกหลานมันห่วงทุกคนแหละใครลำบากใช่ไหมเราก็ห่วงหมดเราก็จะเอามาถามมาคุย แต่ว่าอยู่ที่ว่าแล้วแต่ใครจะเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช่นะตอนนั้นเป็นคนเราเป็นคนที่เอามันมาเองถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าตอนนั้นน้องหยกคือ ถ้าน้องหยกยังอยู่กับพี่นะโดยที่ถ้าเกิดว่าน้องหยกไม่ได้ไปกับพ่อมันก็ยังจะมีงานอะไรต่อเนื่องมาอยู่แต่ทีนี้ว่าด้วยที่แบบว่าเราจะไปอยู่ได้ไงเราเป็นแค่อานั่นมันพ่อมันก็ต้องไปกับพ่อแต่ทีนี้เราเชื่อมั่นว่าน้องหยกมันเป็นคนที่เก่งมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแหละ อันนี้ก็ไม่รู้มันก็พูดออกวันนั้นบอกพูดออกวันนั้น พี่ก็บอกว่าทำไมมันต้องเป็นสูตรสำเร็จเหรอที่ต้องแบบพอมีเงินแล้วเราต้องไปซื้อยามาเสพอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมต้องผ่านตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปเตือนมันทำไมมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าน้องหยกมันยังอยู่กับพี่แล้วพี่รู้ว่ามันไปเสพยาอันนั้นน่ะที่จะเอามาอบรมแต่นี่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันไปเจอเพื่อนไปเจออะไรที่แบบว่าคนเราพอเขาเรียกว่าภาษาอีสานบ้านพี่เขาเรียกว่าตื่นเงินตกใจตังเห็นได้ตังเยอะได้ตังนั้นอ่ะกูอยากใช้อะไรก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มาพูดคุยเอาบงเอาเบอร์แรกถามพูดคุยกอด ก็กอด แล้วบอกมันบอกว่า แต่ก็พูดภาษาอีสานเนาะมีหยังไงโทรหาอาเด้อเฮ็ดหยังกะให้คิดหลายๆถ้าน้องหยกมันยังสนใจถ้าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาพอมีก็เดี๋ยวจะพูดคุยเผื่อหางานแล้วเพลงอะไรเงี้ยเผื่อหาให้ลองร้อง
โอ้โหบอกเลยถ้าเกิดพูดแค่ชื่อน้องหยกมกจ๊กแล้วเอาภาพปัจจุบันมาแล้วไม่มีภาพตอนเด็กของน้องเนี่ยคือจำไม่ได้เลยนะ คือผ่านมา10 กว่าปีโอ้โหโตขึ้นสวยขึ้นผมว่าก็คือไปเป็นนักแสดงอะไรได้เลยสบายๆเลยอ่ะ
ใช่นะฮะ
เออ
เออเนาะโอ้โหเวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะพี่ปุ่นเนาะ
อืมคุณจำน้องได้ไหมสมัยก่อนน้องแบบตัวเล็กๆไปแบบออกรายการเยอะมากนะแบบตลกผมจำได้
ก็เมื่อกี้พอพี่ปุ่นบอกให้ลองดูคลิปก็คุ้นๆนิดนึง
เออ
นะฮะอ้าวมาดูเรื่องของกระแสนี้กับพี่ปุ่นได้ดูไหมดูไลฟ์ของพระมหาสมปองกับพระมหาไพวัน
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน200,000คนนั้นพัด <laughs> ดูอยู่ดูอยู่
นะฮะแน่นอนแหละ ว่าพอดูแล้วก็มีกระแสหลายกระแสเนาะทั้งในด้านบวกเองว่าพระมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยหรือว่าอีกกระแสก็เป็นกระแสด้านลบบอกว่าควรไหมไม่สำรวมไหมอะไรแบบนี้แต่มีหนึ่งคนที่โดนโยงเข้าไปคือพี่พชร์
อืม
อานนท์เพราะว่าเวลาที่มีกระแสอะไรพี่พชร์ก็จับมาแล้วก็เล่นหนังทุกตลอดเลยเนาะวันนี้ก็มีข่าวมาเหมือนกันว่าจะมีโอกาสไหม
<laughs> ครับ
ว่าจะเอาพระทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะมาเล่นหนังอ่ะเดี๋ยวลองถามพี่พชร์ดูนะฮะว่าจริงไม่จริงอย่างไรครับ ต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์นะให้ปุ่นบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ 200,000 คนพี่ปุ่นเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะสำหรับพระมหาไพรวัลย์แล้วก็พระมหาสมปองที่ก็มีการสนทนาธรรมแล้วก็สอดแทรกเนื้อหาความสนุกแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรุ่นใหม่เข้าใจธรรมะนี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นครับก็มีหลายคนออกมาติติงกันมากมายครับต่อมานะฮะมีกระแสว่าพี่พชร์ อานนท์เนี่ยผู้กำกับหนังชื่อดังได้โพสต์ผ่าน Instagram กราบนมัสการหลวงพ่อหลวงพี่นะฮะก่อนอื่นเนี่ยก็บอกว่าต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพี่ทั้งสองท่านพระมหาไพวันและพระมหาสมปองที่มาช่วยคลายทุกข์คลายเครียดให้กับญาติโยมให้คลายทุกข์คลายโศกมีรอยยิ้มดีๆเกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้อย่าคิดอะไรเยอะศาสนาที่เราเคารพนับถือเนี่ยก็ยังอยู่พระที่เราบูชาก็คือพระพวกเราเนี่ยแยกออกแค่ท่านมาสร้างรอยยิ้มให้พวกเราก็นับว่าเป็นบุญแล้วคลายเครียดมากๆจากโควิดเนี่ยก็หายคลายเครียดไปได้สักเยอะๆเลยเหมือนกันก็ญาติโยมก็จะได้มีความสุขกันทั่วหน้าหอแต๋วแตกแหกโควิดหลวงพี่ต้องมาแล้วแหละทำให้หลายคนเข้าใจว่าพี่พชร์ จะนิมนต์หลวงพี่เนี่ยมาร่วมแสดงหนังหรือเปล่าโดยล่าสุดนี้นะครับพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวถึงกระแสนี้ก็บอกว่าเป็นธรรมดาแหละที่จะมีเสียงท้วงติงเมื่อพระผู้ใหญ่รับรู้จึงมองว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมแต่อาตมาเห็นต่างพระมหาทั้งสองรูปเทศสอนธรรมะด้วยความสนุกร่าเริงมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ถึงกับตักเตือนสั่งสอนหรือแนะนำไม่ได้เพราะทั้งสองรูปนี้ไม่ใช่พระหัวดื้อสามารถปรับตัวให้เข้ากับสมณะได้ไม่ยาก ส่วนเรื่องที่ผู้กำกับนะฮะอย่างพี่พจน์เองอยากจะนิมนต์พระ มหาทั้งสองรูปไปเล่นหนังอาตมาก็ว่ามันไม่เหมาะสมถ้าจะทำกับพระแบบนั้นไปหานักแสดงมาสวมบทบาทแทนน่าจะเหมาะสมกว่า อาตมาขอเตือนเหล่านายทุนนี้ว่าที่ผ่านมาเคยมีผู้กำกับหนังในอดีตมานิมนต์พระจริงๆไปเล่น จากนั้น ผู้กำกับคนนี้ก็ประสบความหายนะทำกิจการแย่ทำมาหากินไม่ขึ้นและเกิดอุบัติเหตุตามมาอีกมากมายสู้จ้างตัวแทนแสดงน่าจะเหมาะกว่าแต่การแสดงนั้นก็เป็นการให้ความรู้เป็นบทสอนใจโดยตรงแค่ฉากสองฉากอาตมาว่าคงพอทำได้ หลังจากนั้นครับผู้กำกับดังก็ได้โพสต์ชี้แจง Instagram ครับก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับศาสนาอะไรทั้งสิ้นนักแสดงหอแต๋วแตกไปบวชมาแล้วมาใส่ชุดเหลือนักแสดงหนังไม่ต้องกลัวศาสนาจะมัวหมองไม่เกี่ยวกันและเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีก่อนที่จะให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวของเราครับ
เป็นการพูดเล่นกันมากกว่า เพราะจริงๆอ่ะคือแฟนคลับพี่อ่ะแฟนหอแต๋วแตกแฟนคลับพี่อ่ะเขาก็ส่งข้อความมา ส่ง คลิปรายการมาบอกว่า พระมหาสมปองกับพระไพวันพูดถึงหนังพี่พจน์ด้วยเรื่องหอแต๋วแตกถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วพี่ก็เข้าไปดูพี่เข้าไปดูเสร็จพี่ก็ ดูไปดูมาก็ ท่านดูจริงดูหนังเรื่องนี้จริงพี่ก็เลยแกล้งๆบอกว่าพี่ก็เลยพิมพ์ว่า อย่างนี้ท่านต้อง มาแล้วล่ะพระมหาสมปองก็เคยมาเล่นหนังให้พี่แล้วมารับเชิญในเรื่องหลวงพี่แจ๊ส 4G มาสอนธรรมะการที่เราจะเทศหรือจะพูดถึงให้วัยรุ่นเข้ามาดูหรือให้ใครเข้ามาดูเนี่ยเราก็ต้องใช้ศัพท์ปัจจุบันที่เขาใช้กันอยู่พระท่านก็ใช้อย่างนั้น ใช่ไหมแต่ท่านก็ยังใช้ตัวแทนตัวเองว่าเป็นอาตมาเป็นหลวงพี่อยู่ถูกต้องไหมน้อง
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็แค่พูดเล่นกันว่าท่านต้องมาแล้วล่ะก็หมายถึงว่า ท่านต้องมาเล่นแล้วล่ะแต่เรายังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวว่าติดต่อเป็นอะไรก็แค่แซวเล่นๆกันน้าเน็กก็โทรเข้าไปแซวอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นการแซวกันสนุกสนานเฮฮาเราไม่ได้ทำร้ายศาสนาเพราะเราก็นับถือศาสนาพุทธอย่าไปคิดเยอะทุกวันนี้คิดเยอะเรื่องโควิดก็จะตายอยู่แล้วเรื่องพระจะไปคิดเยอะยังไงพี่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเพราะว่าพี่อ่ะนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน
ทั้งนี้นะครับหลายความเห็นก็เห็นว่ากระแสของพระมหาไพรวัลย์เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจของหลายคนนะทำให้มีศิลปินดาราหลายคนได้ขอเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับกระแสนี้หน่อย อย่างในไลฟ์เองนะครับของพระมหาไพรวัลย์แล้วก็พระมหาสมปองก็มีหนุ่มกรรชัยนาเนกก็ได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันรวมถึงดาราอีกหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ครับ โดยล่าสุดนี้นี่คุณนิกกี้นะฮะก็ได้ไลฟ์ผ่าน Facebook นิกกี้ณฉัตรนะครับก็ได้นิมนต์พระมหาไพรวัลย์มาร่วมพูดคุยกันซึ่งก็มีคนดูนับหมื่นเลยนะนอกจากนี้นิกกี้ก็ยังลงรูปพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าขอเกาะชายผ้าเหลืองพสพวหน่อยครับจากนั้นพระมหาไพรวัลย์ได้ถ่ายรูปกับนิกกี้นะฮะพร้อมกับโพสต์ว่าเรื่องโกงเรื่องกามเนี่ยก็ให้มันเบาๆบ้างนะนิกเอ้ย รวมไปถึงนิกกี้นะฮะแล้วก็โกบอยก็ ถวายหมูกระทะ พร้อมเขียนข้อความว่าสั่งสอนผู้คนบาปและแคปชั่นว่าสภาพ มั่วแต่ชวนคุย <coughs> สรุปอดฉันเพราะเลยเที่ยงจึ้งมากอาสนะสีชมพู แต่พอเป็นเรื่องนี้เนาะมันก็
อือหือ
มองได้หลายมุมเนาะบางคนก็มองว่ามันดีที่มีการปรับตัวบางคนก็มองว่ามันไม่ควรอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่พวกเราแล้วกันแต่ว่าผมได้ฟังแล้วผมว่า
อืม
ผมชอบนะเพราะว่าทำให้เราสนุกกับการฟัง
ครับ
คำสอนต่างๆมากยิ่งขึ้น
เออใช่ใครที่อยากจะฟังอยากจะดูนะฮะก็ไปติดตามได้ใน Facebook ของ พระอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะฮะแต่ต้องบอกว่ามันมีคนไปซูมข้างหลังฉากหลังพัดเห็นไหมที่มันเป็นหนังสือต่างๆที่อยู่ในกุฏิของพระอาจารย์อ่ะ
อ๋อใช่ใช่แล้วที่เขามาวงใช่ไหม
เออมาบอกว่ามีหนังสืออะไรบ้างโอ้โหคนก็คือแบบว่ามีเวลาวะแล้วก็ไปสรรหาซูมเนาะใช่ไหมเพราะมันเล็กมากเลยนะ
แล้วคือหนังสืออะไรนะผมยังไม่ได้อ่านเนื้อหาเลยเห็นคนแชร์
โอ้โหมันมีเยอะก็จะเป็นหนังสือธรรมะใช่ไหมซะเยอะนะครับ มีหนังสือเกี่ยวกับพวกปรัชญาพวกกำเนิดมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลายแบบหลากหลายแบบเลยหลากหลายแนว
ครับ
นะฮะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ต่อไปจะพาไปดูความแซ่บของดาราสาวๆในวงการบันเทิงไทยนะครับ ที่หลังจากมีการคลายล็อกดาวน์แล้วนะฮะ โอ้โห แต่ละคนก็ออกมาอวดหุ่นแซ่บกันหลายคนเลยทีเดียวครับ ก็คลายล็อกดาวน์ทั้งทีนะครับเหล่าคนบันเทิงก็เลยขอผ่อนคลายด้วยการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ช่วงนี้ส่อง IG สาวๆครับก็เลยจะได้รับรสเผ็ดแซ่บโชว์ความเซ็กซี่กันเยอะหน่อยนะฮะวันนี้เลยจะพาไปส่องความสวยของสาวๆกันเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับที่คุณแม่นิวเคลียร์ครับก็ขอโชว์ความสวยในชุดว่ายน้ำนะครับตอนยกครอบครัวไปเที่ยวหัวหินคนนี้เรียกสวยหวานใสแบบงานเกาหลีเกาใจเลยนะฮะ อีกหนึ่งคุณแม่นะครับคนนี้ยังไม่คลอดก็ยังเซ็กซี่ได้สำหรับคุณน้ำชาชีรณัฐใส่ชุดว่ายน้ำอวดท้องลูกคนแรกเข้าสู่ช่วงเดือนที่ 5 เลยทีเดียวครับ สองคุณแม่นะครับอย่างคุณกระแตสุภักษรแล้วก็คุณเนยโชติกาครับก็พาครอบครัวรวมตัวไปเที่ยวทะเลกันซึ่งแม่ๆก็ขอมาในชุดว่ายน้ำแบบเรียบหรูแต่สวยมากๆเลยนะฮะ มากันที่คุณมีนพีชยานะครับคนนี้แซ่บน่ารักน่ารักนะครับชุดว่ายน้ำสีเขียวสดพร้อมตั้งคำถามว่าผู้หญิงมักจะสวยตอนโสดจริงไหม ส่วนคนที่เพิ่งจะมา up size ช่วงนี้เลยนะครับอดความอึมทีหน่อยแม้ว่าจะเจอดราม่าแต่คุณเจนี่รัชนกก็ไม่สนสวมชุดว่ายน้ำโชว์ความขาวความสวยทั้งแบ๊วทั้งเผ็ดแบบรัวๆเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่สาวปันปันสุทัศตานะครับเจ้าตัวก็มีการไปเที่ยวทะเลก็ไม่พลาดอวดความขาวในบิกินี่ของแบรนด์หรูอย่างดีออด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ